ตอนนี้เรากำลัง
ได้ครับก่อน
แอกินโอ้ยว้าวอยู่แน่นะ ลูกอันนี้ก็ลูกสาวหลาอันนั้นก็ลูกสาวหลา โอ้ย บักอันนี้ก็มายืนบังอยู่
ยัง
อันกินนี่ก็ลูก
หล่อวะ
กินนี่ก็ลูกสาวหลา
ฉันแหละก็ไป
เสื้อสีม่วงก็ลูกสาวหลา
ลาลา
อันนี้จักมาแต่ทางไหนเนาะ
ลาลา
ลูกสาวหลาเมียทำอิฐอันนี้โอ้ย มึงอย่ามาบังกล่องกูดู
ลาลาเนี่ย
อันนี้ลูกสาวหลาเมียทำอิฐลูกสาวหลา
ฉลาดสีเสื้อด
เสื้อเสื้อขาวปูนคุณนาง
เอา ไม่ใช่จุดทูบเลยเนาะ
ดอลลาร์สิมาเขากล่องน้ำเนาะ คาโตแพงเด้อสิบอกให้
ำอันนี้กันอะไรเนี่ย จะไปถ่ายเอ็มวี
หนาเหี่ยวหนาย่นโอ้เอ็มวี
จ้างไว้อยู่
อ้ายตอนนี้ เรากำลังมาใส่ข้าวพุทราเนาะ
ส่งข้าวหวาน
อ่ะแล้วอีเขียนขึ้นมาเนี่ย
มัน
เออ
คน
ปล่อยว่าทำที่โตหมดแล้วเหมือนน่ะ
เปลี่ยน
รถแห่นี่พ่อเลยเจ๋เอ้ย
บ้า
สีดำดำ
ฮัลโหล
งานไม่ใช่
ไม่เสื้อพี่ของไอ้บัว ฮัลโหลตอนนี้เขามาใส่ข้าวพุทราอันนี้ อันนี้ลูกลูกลูกหลาผู้ เมียทำอิฐ
คุณสวรรค์ท่านพระ
ลูกหลาเมียที่ท้องอยู่โอ้ย ละเมอ อ้าวบอกแทะเลยเนาะ อันนี้อันนี้นั่นคนป่าคนดง ใส่ข้าวพุทรา
ข้าวสากง่าย กินน้ำกัน พี่บ้านเล่นหล่อเจ้าเอิ้นกินบูจักสื่อดอก
ขอให้ตรงๆอย่าง
บูจักสื่อดอก
ฉันบ่ต้องการ
ใหญ่เอา
ขอให้ตัวเด็ด
ไล่
มันมันขีด
ตัวเด็ดตัวดังบ่อันนี้ถาดไหมเนี่ย
อ๋อพี่แน่ คือมาใส่ผูอัน
ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ไม่ให้เฮาในถูกนะเบิดแล้ว รางวัลที่หนึ่งเลยเด้วานนี่ ให้กระเจ้าค่ายดินสนั่น ให้กระเจ้าค่ายดินให้สนั่นหวันไหววานนี่วุ้ย
เลือกใจ
บักกิดว่ะเออบักกิดว่ะบักไอ้ยังเกาะบักอันบักไก่ว่ะบ่แม่นเจ้าชอกแล้วบ่ว่ะ ไก่แล้ววะไก่หัวใจวายละ แล้ว บักไก่บักไก่ลูกยายป๊อกบักกี้บักไก่บักกุ้งลูกยายป๊อกโทรมาบัดผู้คนคืนนี่ บัดพ่วแม่เพิ่นมา บัด
เอาใส่ให้แล้วเนี่ย
บ่ยากขอจ่ายคนละใบละใบโลด
สาก
ใส่ห่อหนึ่งเด้อ
ย่อยโทรมาตี
เฮ้ยพอจิรอไปเอาไป พอจิรออย่างงั้น
แล้วกูตัวเขาบักกี้บักไก่บักกุ้งว่าอันพอมึงน่ะกำลังแกงง่วงมะค้าว่ะ
ว่าเอาใส่ดอก
เอากระเบิงสเตตัสกูเอาคืนน่ะกูว่าเออสาธุแน่กูว่า เด้อให้เขาถือเลขหกโต ของไทยบัดนี้
มันดังตึมๆคือ
ให้มันเป็นความจริง ให้มันดังคือเมื่อคืนนี่เด้อ
ข้องคือกองเนี่ยเนาะมันดังหกสิบล้านคือเขาเนี่ย
ดังคืนนี่ ให้มันดังคือเมื่อคืนนี่เด้อเมื่อคืนนี่เขาจะเจ้าขายดินให้เฮา
หกสิบล้านกีบแล้วเราเขาบ่มีบาทกัน
หาบหามไปไม่อึดไม่อยาก เอา
มันสิลงเพื่อ
จานทองเอ้ย
ทางบ้าน
มาหาบเอา
เอิ้นใส่เขาเจ้าละว่าลงเทื่อเขาเจ้ามายืนอยู่แถวนอกวัด
ต้มขนมนมเนยเงินคำบ่อึดได้อยากเลยจานเด้อ
อีกเรื่องใหม่เข้าไป
บายดีทุกคน ตอนนี้เรากำลังมาเฮ็ดบุญอยู่ วัด สายลมนิเวศ อ้าวพระเข่าเขาเด้ แล้วก็ อันนี้หอกองอันนี้ประตูโค้ง มากินข้าววัดก่อนนะจังเมื่อ หิมะ เขามาในวัดพี่ อันนี้พระใหญ่เนาะ ตอนนี้กำลังอยู่วัดแล้ว สาวงาม เขาจะเขาจะเอาถ้วยเขาแยกไปฮะ บ่ ถ้วยถ้วยจุเฮาไผจับไปในนี่ อือ
กิน กิน
เฮาลืมเพราะว่าเฮาเฮาลืมแนมเบิ่ง อยากได้ตัวเด็ด <laughs> อยากได้ได้มือนี่นะอยากได้แห้งแห้ง
ติ๊ก กับแม่มันอยู่ในนี่กินน้ำกันนี่ ดูอาเมื่อบ่ได้ได้
เห็นอยู่บ่ถ้วยฮะอยู่ในนะ ได้กันหน่อยนะบ่ พี่มานั่งกินข้าวน้ำข้าเจ้าพี่มา โดมานั่งพี่โด นั่งพี่นะเออน้อยเข้ามาพี่ เอาเอาน้ำหวานนี่ยับไป กินข้าว กินข้าวแล้วเฮาจังเมื่อ
เอามานั่งทั้งพี่ มาแม่นี่ เอาเขาเขายังเขาหาย มาจะกิน
เด้อกินข้าวอะสิ
แล้วกินข้าว
มาเด้อกินข้าวทุกคน กินข้าวน้ำแม่ใหญ่เด้อ
งานห่อข้าว
ห่อข้าวสลาก
เออกินข้าวสามัคคีกัน
ยายพรเขาลดไปใส่เบาะเมื่อแล้ว
พ่ออะไรปะ
ขอสัมภาษณ์แหน่ สิไปใส่เบาะ
เอาไปก่อนบ่ ฮะ คนชั้นก่อนบ่
บ่แล้วก็เอาไปเลือกเอาโลดไปเขาก็เลือกได้เขาเจ้า
หาวานบ่
เออ หวานแน่ละ
ผ้าขาวที่ว่ามีหวาน เขาเจ้ากำลังโซเลเลือกไปเอา ผ้าขาวลงหอ
ผ้ามันบ่มอแล้ว ผ้าบ่มอแล้ว ผ้าได้มอแล้ว
กำลังเอาผ้าขาวลงหอเนาะตอนนี้
เอาไปแปรบ่ เอาผ้าน้อยๆพุ่นมันจึงง่าย
ผ้าน้อยๆก็มีน้ำหวานนำ
มีน้ำหวานมีส้มมีหวานอาหารการกินครบแล้วก็เอาไว้เลย อันนี้ที่เขา
ได้ผ้าของเจ้าเฮานะแต่ว่ามันใหญ่ได้พ่อใหญ่น้อย นี่ผ้าของเจ้าเฮานี่ใหญ่
น้อย ผ้าเนื้อน่ะ เออนั่นแหละ บ่มีก็ยกออกจากนี้เอาไปต้มจัดมันก็เป็นหวาน
นี่นี่ผ้าน้อยๆนี่นี่นี่มีหวานนี่ เด้นี่เอาโลดน้อยๆนี่ ให้เขาเจ้ามาสอกเอาเอง ติ๊บเข่าได้สะ บ่มีก็หยิบมาใส่นี่นะ ออกมาเขาจะหยิบให้นี่ออกมา
จ้ายังเอามัน
โอ้ยคุณระดับกันก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรเนาะ เออรุ่นใหญ่บ้านนี้ก็ต้องนั่งเลยแหละ เออ
เอาอันเดียวบ่ยายอ้อย
เอาวะ
ตัวนี้ เอาอันเดียวเหรอวะ
เอาสากเอามาถุงหนึ่งเอาสากน้ำมาให้แน่ เอานี่
เอาติ๊บเข่านี่ มาแล้วมาซอกเอาเองบัดนี้ ติ๊บเข่าไผ่เนี่ย เออ พังพังแม่บ้านเว้า
ไปหอดเลยไม่ไป
ไอ้นี่ดูเอานะกี่มากอกย่าให้ไพ่ถอดดอกใส่คันให้เพิ่นเด้อ
เออแต่ว่าข้างล่างข้างนอกห้องแดดเนาะเออแต่ว่าคนแดดก็จะ
คันหานั่น
อ่ะมาที่นี่เอา
คัน
คันว่าไปลุงชมก็ไปไปบอกเนาะ
เออ เตรียมบริการเตรียมเนาะ
ยังใหม่เขาเจ้าบอกอันนั้นเขาเจ้าว่า
เตรียมเตรียมเตรียม
มึงหันแรกไปบอก
มึง
เดี๋ยวมันเกิดไม่ได้ครูไม่ได้
บอกแล้ว กับผู้ชายเขาเจ้าแล้ว
บ่สิให้ลุงชมจ้าง
ทางไอ้
เจ้าละ
ก็ลุงชมสิไปหา
แห่คันนี้มันรอเลย
บอกแล้วเขาก็ว่าเออตั้งเด้อเจ้าไป
ขั้นแรกถึงว่าบรรยากาศ รอเออขั้นแรกที่หน้าประตูนี่ขั้นหานี่ถึงบรรยากาศเพลง
กันเนาะ เออเราว่าอย่างนี้ระบาหลาลุงชมไปนำกันลุงเชิมเราว่าเขาเจ้าไปบอก
มันเห็นลุงตับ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 เลยเดี๋ยวสู่ที่ว่าเนาะ
เออตั้งใหม่ก็บอกเพิ่น
แล้วมานี่
ไปไปนำกันหมด
เขาไม่สิว่าแห่ แปดโมงสิบโมงฮอดเขาไม่ได้ แห่จะแปดโมงเข้าแปดโมงกับเพื่อนในฮอดละ
บอกแล้วกัน บอก
ทุกคน
เออ
กินเขากินน้ำไปกินแถวที่แหกนะเออเพราะว่า
เขาเจ้ายังจัก
มา
มันจะมีโรงทานหลาย
คันหา
เออโรงทานหลายกินกันแบบว่าเขาเรียกว่าคอนเสิร์ตเคลื่อนที่
ดอกไม้นะมาเขาจะไปแต่งเองเขาเจ้าติ
เออบ่เคยมีในประวัติศาสตร์เลยที่มีบ้านเฮาอยู่หลายคน
ดอกไม้ เพราะมาดอกไม้
ว้าวยางไปเลยเลย
ดอกไม้
สองคน ไปนำกันไปบอกว่าเออผูกพวกนี้เด้อตั้งพวกนี้
โอ้เชิมอยู่ในใช้ฉาก
เออ
แล้วอยู่นอก
อ่ารถแห่
นอกกับเขาบ่ทันเคยเขาก็บอกอันซะก่อนเนาะ
ขั้นนี้ก็เปิด หวานเออ
ว่าผู้นั้นเด้อตั้ง
เติมขาไม้คูเนาะ เอาขาไป
บ้านนี้ก็
แห่รถข้างเนี่ยทางยัง
ก็ลงมาครอบเพิ่นนี้
สุดไฟเขามาเลย
ครอบเลยบ่
เออลงพันกินกันตลอด
พระสิจัก
ตั้งนะครอบเพิ่นเลย
แห่แปดโมงเข้าแปดโมงก็ขึ้นจุด
ไปแล้วค่ะบ่แม่
แน่
อันเวทีนั่นก็ต้องห่วงเรื่องเวทีนะเด้อ
แล้วเอาลงมานี่ก็ครอบผู้ใหม่เลยเด้อก็บอกแล้วก็ครอบแล้วไปแห่บักไม้ให้มัน
มูจักถนนหนทางเต้นเด้อเวทีอะไรเขาเวทีเนาะ
เปลี่ยนแล้วเด้อ
แล้ว
เออเวทีรถแห่นะ
เออเปลี่ยนใหม่แล้ว
เปลี่ยน
เออ เดี๋ยวจะให้คุณไม่รุ่นคนผมมีให้เต้นอะไร
เก่า
ย่านเท่านั้นแล้วอยู่ เออสภาพเขาเสนอมาแล้วเขาจะมาเขาเป็นมวลเขาเทใส่
เปลี่ยนแล้วเด้อเฮา
จัดให้หาพันตอน เออเอาเด้อเอาเด้อวันที่หกเดือนสิบเอ็ดเดือนเด้อ ถึงวันศุกร์และวันศุกร์เด้อเจวันนี้
โดย
ลงเพจไปเลย เออแต่ว่ามันใกล้ที่ว่าได้พิมพ์ซองเนาะเออได้พิมพ์ซอง ให้บริมา รอบนี้เสียใจ เออเสียใจอย่างที่สุดของประวัติศาสตร์เมืองเรา
<laughs>
เออแม่หกคำเดือนสิบสอง เออพระจิกเดือนพระจิกมันเอาเดือนพระจิกเออ พันว่าฝากทางพระพุทธพระไทยเพิ่นพฤศจิกา อืมพฤศจิกานะ
สุโขสเปสตามาลันติจามาลิงสุจามาลิกะเล
เก่งน้อยๆ
ตเทวหังมลิสมินติเมเอตสังสโยกมะสะโกมิกมะทายาโทกมะโยนิกมะพันตุกมะปฏิสลโน
ยังยันเตยกินบ่เตยมาเข้ากล้องให้ไปเท่าแน่
ยังกมังกลิสมิกลยานวาปปะกวาตัสสะทายโทภวิสามินาหิเวเรนะเวรณิงสมติทาพุทธจนังอเวเรนะตสมันติเอสะธโมสนังตโน อาภุ พุทธังสารนังกัสสามิธัมมังสารนังกัสสามิสังฆังสารนังกัสสามิทุติยัมปิพุทธังสารนังกัสสามิทุติยัมปิธัมมังสารนังกัสสามิทุติยัมปิสังฆัง
บ้านอื่นก็มาใส่ลาย
สารนังกัสสามิตติยัมปิพุตังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณัง
สบายยังไ
คัจฉามิอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัตถาเทวมนุสสานัง พุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตเวทิตโพวินโยหิติสุปเต ปโนภะคะวะโตสวกสังโฆอุสุปฏิปันโนภะคะวะโตสวกสังโฆยยะปฏิปันโนภะคะวะโตสวกสังโฆสามิจิปเต
เอาหน่อยไหม
ปโนภะคะวะโตสวกสังโฆยติตังจตาริปุริสายุคานิยตาปุริสาปุคละเอสาภะคะวะโตสวกสังโฆอาหุนนโยปาหุนนโยทักขิน
เอาเรือมันหนึ่งพัน ใส่บาทเด้อ
เตโยอันตริกลานิโยอนุตตรังปุญญเขตโลกสาติพหุสาสมปินิมิตสาวุทันตังกาลิเมกลังอุจิตโกลตเสนมาลัง
ยัง
ตานาทิธรรมวิตินาสิตวะมุนิโตตันเตสุสะภวันตุเตสยมังคลานิมาลาติเลกมปิโยสุตสะปลติโกลปนาลวะกมกมตตยขาว
ฮะ ไม่ยังจะบอกยัง อ้ายย่านผู้ใดกินนั่น
สันติสุทันตวิจนาสิตวะมุนิโตตันเตสุสะภวันตุเตสยมังคลานิอุกิตตะคังสมติพันธาตุสารุนันตังสวัตติโยสนปะทังกุลิมาลวันตังอิติปิสังคตมโนสิตวะมุนิโตตันเตสุสะภวันตุเต
ย่านผู้ใดกินนั่น กินขนมน่ะเต้ยแน่มาเต้ย ย่านผู้นี้บอกกินน่ะ คนนี้บอกกินขนมน่ะ
สายมังคลานิกัตวานกัตตมุตุลังอิวกัมปินิยาจินตยพุทธวาจนะสนกยามัสสิสันเตนะโสมาวิตินาสิตวะมุนิโตตันเตสุสะภวันตุเต.
ตอนนี้เขาก็ยัง ใส่บาตรอยู่วัดเนาะ